แป๊บนึงครับ
นั่นไปช่วยสิลูกไป
ครับ
ช่วย
ลงไปข้างนอกก่อน
ครับครับเดี๋ยว
ปล่อยครับปล่อยครับ
เดี๋ยวผมยก
ไม่หนักครับไม่หนัก
ไม่หนักไม่หนักไม่หนัก
พี่ว่านรับไม้พ่อหน่อย
ไม่ต้อง
พ่อได้ใช่ไหม
วางไปนู้นได้
นู่นวางที่โต๊ะ
เช็ดต้องหาอะไรเช็ด
อาจารย์เนี่ยผมขึ้นไป
เอาว่านเคลียร์น้ำไปโต๊ะนู้นก่อนลูก
เอา
ไม่ พี่เจี๊ยบเอาโต๊ะนี้ไหมแล้วก็ให้ว่านเอาน้ำไปแพ็คนู้น
เอายกขา
นู้นนะ
กระจกประตูกระจกมาอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลย
ว่าน
สองคนครับสองคนหัวท้ายดีกว่าครับเดี๋ยวกระจกมารับน้ำหนักไม่ไหว
อยู่ตรง
พี่จะไป
อยู่ข้างหน้าดิ ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่อยู่นู้นเพราะว่ากระจกเดี๋ยวมันแอน
แอนแล้วเดี๋ยวแตก
ใช่ใช่ พี่จับเนี่ย
โอเค
ไป
เดี๋ยวเอาคนโว้ยไม่ต้องขึ้นก็ได้เดี๋ยวผมขึ้น
ต้องมาเช็คหน่อยนะ
เอาไกลไหนไกลนั่นก็ได้
ไปพี่ว่านไปช่วยน้องกวางเช็ดไปลูก
น้ำยาเช็ดกระจกมีไหมครับ
บ้านเรามีผ้า
ไม่งั้นให้ทรายไว้ซื้อเซเว่นข้างหน้าปากซอยอ่ะวางโทรหาทรายหรือที่ฉีดกระจกขวดนึง
ในรถเรามีผ้า
ดมก่อนว่านดมดิ
เหมือน ทิชชู่เปียกเราหมด
เอาผ้าออกครับ
ว่านครับรถไม่ได้ล็อกหนูหยิบผ้าตรงเกียร์รถแม่มาด้วยผ้าแห้งอ่ะ
เอาผ้าออก แล้วก็พับผ้าใหม่ ตัวใหญ่เหยียบ
ไม่เป็นไร
รับได้ ต้องนี่คนผอมๆไว้จับเลย
พี่ในโรงใช่ปะล่ะไม่ได้เอาหลวงปู่
อาจารย์ไม่เอา
ไอ้ตัว
ถึงไม่จะจับขนาดนั้น มันต้องเอาเก้าอี้สูงกว่านี้ไหมเนี่ยเหยียบตัวสูงดีกว่าไหม เหยียบตัวสูงกว่า
เขาจับโต๊ะให้อาจารย์เดี๋ยวมันโยก
ได้เดี๋ยวผมจับ
วิดีโอ
พี่
ข้างใน
มันน่านะ
ปี67อันนี้ผ้าจีวรหลวงปู่ปี67นี่ครับ
เดี๋ยวเอาไว้
จีวรหลวงปู่ปี67
เพราะว่ามีคนอยากได้อยู่
เราจะเปลี่ยนปีละครั้ง
ผมเอาไปเก็บไว้ในรถผมก่อนแล้วกัน แล้วก็กลับบ้านเลย
ไปบูชาไว้เลย
เดี๋ยวพอไหม
โอ้ จะได้เนี่ยจะขึ้น
ต้องเหยียบอันสูงนะครับ หลวงพ่อเหยียบอันสูงนะใช่ไหม
เอาเดี๋ยวเอาผ้าออกก่อนเอาผ้าออก
ค่อยๆจับเลยนะ
เอาจับจับเลย
จับไว้เอา
ได้ค่ะ
แต่ไม่เปิดไอ้นี่เดี๋ยวพุทธเขาไปนอนอยู่ ชี้ดิ ชี้ ชี้ดิ ชี้ดิชี้
มา
มันจะได้หรือปีอยู่เลย อยู่ในวัดสบาย
30 กว่าแล้วก็
แล้วก็พอนั่งสมาธิ ใจสุดแต่ผมไม่เชื่อตัวมัน
เฮ้ย เฮ้ย มันเข้ามาทำไมเนี่ย ทักพาก็เรียกไปทำไมไร พอกลัวขับรถชนตายนะที่ซ้ำ
ปกติภาพอาจารย์ ปกติภาพไป แต่ละ ไม่ต้อง
แต่ของเราอยู่นี่แต่
ใครอะไรใส่มาแล้วมา
เอาตรงไหน
เอาผมว่าตรงเนี้ยจัด คุมอีกหน่อยดีกว่าครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว อาจารย์ครูอาจารย์ยังไม่ได้โต๊ะมาให้
อาจารย์ลงก่อนให้เลื่อนตัวลงไป
ใช่เดี๋ยวจะลื่นเดี๋ยวจะลื่นใช่ครับ
จะลงก่อน
เพราะว่ามันมีหลายโต๊ะ
เหยียบโต๊ะ
ใช่ครับ
อาจารย์อยู่ก่อนเดี๋ยวเลื่อนนี่มาให้ เดี๋ยวเลื่อนให้ นี่ ก้าวมาก้าว
เราไป
เอาแล้ว อาจารย์ก้าว
เรียกลูก
มา
ได้ค่ะ ไหวนะคะ ว่าเราเหรอ ว่า
ยังเหงาอยู่ตัวเดียวไม่สบายอยู่ตา
น้องกวางถูกหวยแน่งวดเนี้ย
เดี๋ยวจะ
เอ้า
เข้ามา
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ พระให้คนมา
ยังจัดไม่เสร็จ
พระท่านบอกให้เอาเข้ามาเลย
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก
เดี๋ยวเรียก
ยังไม่ได้ใส่เงิน100 ล้าน200 ล้านเลยนี่เลย
แบงค์พันใส่ไว้
เดี๋ยว
นี่แหละกำลังชนเลยเนี่ย
ป้านผ้าไม่ต้องเอา
เข้าวันที่หกอาจารย์วันที่สอง อาจารย์ไปที่สองวันที่สองไป
ได้กำลังชนกำลังกัดกำลังแทะมันเคี้ยวไปหมด
ทำเป็นก่อนเลยที่สุด
จิ๊บมาแล้ว บอกให้รีบมาเร็ว
เดี๋ยว
นี่ไปอยู่ที่
ต้มอาจารย์
เดี๋ยวสองก้อน พันใส่นู่นใส่นี่จบ
ให้เอขึ้น
เอา
เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปนี่ เราจะไปยืนอยู่เอาห่างๆลงหน่อย เวลาเอาของเอา
ฟ้าใสไหม
ๆว่าน
เอาฟ้าใสลูกมา
เดี๋ยว
ใครจะใส่อะไร
เดี๋ยวใครเดี๋ยวแป๊บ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 
เดี๋ยว
มา
เอาใครเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเล่มาดูด้วยเพราะเดี๋ยวมี ญาติโยมที่เขาฝากมาจะได้ถ่ายให้เขาดู
เดี๋ยวเขาจะใส่เงินก่อน
ใส่เงินให้หลวงปู่ก่อน อันนี้ของ คุณนราธิวาสมาจากนราธิวาสฝากมาใส่โลงหลวงปู่200นะ
ใส่วันนี้โลกว่าครับ
อันนี้ของน้องการมาจากจันทบุรี500 เดี๋ยวมีอีก430เนี่ยผมจำยอดเขาต้อง
มีเหรียญไหมอะ
มี430เพราะว่าเขาฝากมานะครับทำบุญกับหลวงปู่ จะได้เอาไปให้เขาดูว่าเราใส่โลงให้แล้ว อันนี้430ครับ อาจารย์ใส่
อันนี้ของบ้านเรา
อ่ะ ของเรา200
ว่านมาจบยัง
บ้าน
จบแล้ว
เข้ามา
มาจบ จบกัน
สาธุ จบมาไม่จบ ว่ามาจบแล้วใครจะ
ว่านมาสาธุเร็ว
ทำบุญให้หลวงปู่
จะใส่
ว่ามานี่
มาตรงนี้ตรงนู้นเลยนวดไปตรงพ่อเลย
อ้าว สาธุ
อ่ะพี่ว่านถอยแม่
อ่ะมาน้องมา
อันนี้
มา
ครอบครัว
ครอบครัว
บ้านไตเติ้ล
ครับครับ
ครับ
อันนี้ก็ครอบครัว
ครอบครัว
บ้านกู
บ้านกู เชิญนะครับได้
เรียกพ่อมา
ได้เลยครับ
เชิญข้างในเลยครับ
ข้างในค่ะ
ไหว้หลวงปู่
พี่ว่านก็ถอยไปข้างในก่อน
นะครับข้างใน
เดี๋ยวไปรอยกกระจกให้พี่ว่าน
ถวายถวายให้คุณพ่อถวาย
นี่มาในครอบครัวนะ ยกมือไหว้ก่อน
จะได้
ตังไหว้ ไม่มีไหว้
หลวงปู่เกิด4 2431ใช่ไหมครับ
มาเดี๋ยว
เอ๊ะถือ
ไปกับเราไปนู้นมา
รองเท้า ไม่ใส่หรอก วัน มาพี่กับเลยวันมาพี่กับเลย
เรียงคิวทีนี้รับ
ขอแตะด้วยนะ
มาแล้วแหละ
ต้องมาต้องมา
ปล่อยปล่อย
ตัวตรงต้องมาค่ะ
ข้ามหัวอาจารย์
ยกข้ามทาง ระวังระวังระวัง
พี่ตัวสูงกว่า
ได้ได้ได้ ได้ไหมเอาให้ลง
ลงแล้ว อันนี้เบา อันนี้เบาครับ
ครับ
ตาครับหัวตา
อาจารย์
หัว
โอเคเรียบร้อย เก้าอี้ อาจารย์
ช่วยได้ เอาลงดีนะ
ช่วยเดี๋ยวออกก่อน